เชื่อได้ว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ได้หลงเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีความชื่นชอบในชานมไข่มุกอยู่ในสายเลือดแน่เลยใช่ไหมหรือบางคนก็คงจะเป็นคนแบบขาดชานมไข่มุกไม่ได้เลยที่แบบหมดมื้ออาหารที่ไรนะครับจำเป็นจะต้องไปเดินสอยมาตลอดวันๆนี่แบบไม่กินคือไม่ได้ครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆเคยรู้กันบ้างหรือเปล่าครับว่าเจ้าของหวานที่ทำให้เราหลายๆคนได้อารมณ์ดีกันเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่สามารถฆ่าเราให้ตายได้นะ แล้วมันก็เคยทำมาแล้วหลายครั้งหลายวิธีหลายที่ทั่วโลกด้วยนะครับที่เอาเป็นว่ามันมีอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับรายการที่มาฟังทีไรนี่ไม่เคยจะมีเรื่องเล่าอะไรสวยงามมาให้ฟังเลย โดยแอดก็จะต้องขอเริ่มต้นจากคลิป TikTok ไวรัลอันหนึ่งที่มันทำให้แอดอยากจะทำหัวข้อนี้ขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็คือคลิปของผู้หนุ่มฝรั่งคนหนึ่งครับที่ก็เหมือนกับว่าคุณเธอเนี่ยจะประทับใจอย่างมากกับรสชาติอันหวานละมุนของชานมในครั้งแรกของชีวิตครับเพราะแบบแกคงไม่เคยกินมาก่อนละมั้ง นั่นแหละครับพี่แกก็เลยอยากจะสั่งชานมมากินหน้ากล้องไลฟ์สดโชว์ให้แฟนๆของเขาดูเลยโดยการซื้อชานมในครั้งนี้นะครับก็เหมือนกับว่าคนขายของร้านเนี่ยจะแนะนำในการใส่ไข่มุกลงไปในชานมด้วยครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเฮียแกเขาไม่เคยกินชานมไข่มุกมาก่อนไงชายคนนั้นนะครับก็คิดว่าไอ้ก้อนไข่มุกดำๆกลมๆเนี่ยมันจะสามารถละลายหายไปได้เองในคอครับเฮียแกก็เลยเอาหลอดจิ้มจึ๊กแล้วก็สูดวกเข้าไปขณะที่นั่งอยู่ในรถเลยนะครับแล้วคิดดูดูดไข่มุกไปทั้งก้อนแบบไม่ได้เคี้ยวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ติดคอเฮียแกออกมาทางปากแกเลยแล้วนั่นแหละครับรถที่เฮียแกนั่งอยู่เนี่ยคือเละไปทั้งคันเลยเอาเป็นว่าอย่าฟังอย่างเดียวให้ดูหน่อยดีกว่า
Milk tea is so good. She said I had to try the bobas in it this time, so I had the little, she said to shake it, and I think they're supposed to dissolve. But I'm obsessed. You just poke a hole in it. <coughs> Oh my god, I choked on something. <gasps> My car! My car! Oh my.
คือนั่นแหละครับใครเขาสอนให้กินก้อนไข่มุกลงไปทั้งก้อนแบบนี้แหละครับพี่น้องแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความจาดง่าวแบบไม่ตั้งตัวแบบนี้นะครับอยู่ๆเนี่ยมันก็เลยได้ทำให้วิดีโอของเฮียแกตัวนั้นนะครับเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาเลยคือดังว่อนไปทั่วเนี่ยจนกระทั่งทำยอดวิวได้ประมาณ20 ล้านวิวภายในแป๊บเดียวเองนะครับนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีคนนำเอาวิดีโอของตัวเฮียแกเนี่ยไปทำเป็นมีมไปทำรีมิกซ์ใส่เพลงกันมากมายเลยคืออยู่ๆก็ดังแบบไม่รู้ตัวซะงั้น ที่ในตอนหลังเองนะครับก็เหมือนกับว่าไอเฮียคนนี้เนี่ยแกจะรู้ตัวแล้วว่าไข่มุกเนี่ยเวลามันกินไปมันต้องเคี้ยวก่อนด้วยเขาก็เลยออกมาทำวิดีโออีกตัวหนึ่งแก้ไขนะครับที่ตรงข้างใต้วิดีโอนะเนี่ยมันก็จะมีแคปชั่นด้วยครับว่า ก่อนดื่มชานมไข่มุกกรุณาเคี้ยวเม็ดไข่มุกด้วยมันก็แน่แหละครับ เพราะว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องชานมไข่มุกติดคอเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรขำๆเลยนะ ดังเช่นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในซัวเถาแลนด์เมื่อปี 2019 นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องก็มีอยู่ว่า มันมีนาย A กับนาง B นะครับชื่อสมมุตินะฮะเขาก็กำลังเดินทางไปเยี่ยมบ้านเพื่อนที่ห่างไกลในหน้าร้อนที่ในระหว่างทางนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าอากาศมันจะร้อนจนตับแลบนะครับ แม่นางบีเนี่ยก็เลยได้ขอตัวไปซื้อชานมไข่มุกมาดับร้อนซะหน่อยตามประสาคนอยากกินของเย็นๆทั่วไปอะเนอะก็เดินไปซื้อชานมแล้วก็กินกินไปคุยคุยกันไปอยู่เรื่อยครับก่อนที่นายเอเนี่ยจะหันมาได้ยินเสียงเฮือกจากนางบีอีกทีที่เมื่อหันไปมองปุ๊บนะครับก็เห็นว่าแม่นางบีน่ะลงไปนอนดิ้นแดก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 อยู่กับพื้นเป็นกระจัวโดนตีไส้แตกแล้วครับ เนื่องจากว่าไอ้ช่วงระหว่างที่เขาเดินคุยกับเธอไปแล้วเธอหัวเราะเนี่ยนะครับไอ้ไข่มุกในตัวชานมนะครับมันก็ลื่นกรึบลงไปที่คอเธอเลยแล้วก็ไม่ได้ลื่นไปเพียงแค่ก้อนเดียวนะครับแต่ลื่นบรวดไปที3ก้อนเลยทีเดียว นอกจากนั้นเองพอเธอดิ้นตะแกกตะแกกตะแกกตะกายหาอากาศแบบนี้นะครับแล้วยื่นมือขึ้นมาเนี่ยนายเอนะครับก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามือของเธอเนี่ยมันได้เริ่มเปลี่ยนจากสีเนื้อกลายเป็นสีฟ้าแล้วก็กลายเป็นสีม่วงแล้วครับซึ่งด้วยความที่ว่าไอ้จุดเกิดเหตุนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณใกล้ถึงบ้านเพื่อนแล้วไง พวกเขานะครับก็เลยได้รีบตรงเข้าไปที่บ้านผู้เพื่อนเนี่ยแหละเพื่อที่จะไปขอโทรศัพท์ให้โทรแจ้งโรงพยาบาลมาช่วยเหลือหน่อยนะครับ ที่กว่ารถพยาบาลมันจะมารับแม่นางบีไปนะครับมือของเธอตอนนั้นเนี่ยจากสีม่วงก็เปลี่ยนกลายเป็นสีดำกันแล้วครับคือว่ากันว่าสาเหตุที่มือของเธอมันได้เปลี่ยนแปลงสีไปสักขนาดนั้นนะฮะมันก็เกิดจากการที่ร่างกายของเธอน่ะได้ขาดอากาศครับคือไปโดนไข่มุกอุดตันท่อออกซิเจนจนออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับไอ้เลือดต่างๆที่มันได้เสียมันก็เลยได้ไปคั่งตามมือตามเท้าของเธอเนี่ยแหละที่กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลนะครับก็ว่ากันว่าสมองของแม่นางบีผู้นี้เนี่ยก็ได้ขาดอากาศหายใจไปแล้วครับจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยที่เมื่อแพทย์พยายามรักษาไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเธอก็จากไปในที่สุดครับคือแบบใครจะไปคิดใช่ไหมว่าเม็ดไข่มุกแค่นี้มันสามารถฆ่าคนได้แต่ถ้าว่าเรื่องโหดๆที่แอดได้ไปเจอมาอีกเรื่องนึงนะครับก็คือ มันจะมีเด็ก4ขวบคนหนึ่งนะครับก็ได้ดูดก้อนไข่มุกเข้าไปแบบนี้ทั้งก้อนนี่แหละที่ก็ไม่รู้ว่าดูดอีท่าเนี่ยนะครับดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก้อนไข่มุกมันไหลเข้าไปยังปอดเด็กเลยทีเดียวที่มันสลับท่อลมท่ออาหารไปยังไงกันเนี่ยมันถึงไปลงปอดได้สยองกันเลยแม่ล่ะครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นบทเรียนว่าถ้าหากเรากินชานมไข่มุกเนี่ยอย่าเดินไปกินไปนะครับไม่ควรอย่างยิ่งเดี๋ยวมันจะกึกไปติดคอได้แต่เท่านั้นยังไม่พอครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องแปลกที่มาจากเมืองจีนอีกแล้วทำไมประเทศนี้ต้องมีเรื่องราวอะไรป่วงๆทุกทีเลย ก็คือเป็นเรื่องของแม่สาววัย14ผู้หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า SX ละกันนะครับชื่อสมมุติฮะที่วันนั้นเนี่ยแม่นางก็ได้ถูกแม่ของเธอเนี่ยส่งตัวมายังโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนครับเนื่องจากว่าแม่น้องเนี่ยมีอาการนอนดิ้นกรากแล้วก็บอกปวดท้องปวดท้องปวดท้องอย่างรุนแรงเลยซึ่งพ่อแม่ที่ได้เอาน้องมาส่งยังโรงพยาบาลนะครับก็บอกว่าผู้น้องคนนี้เนี่ยได้มีอาการกินอะไรไม่ลงมาอยู่หลายวันแล้วครับ แล้วบางทีก่อนหน้านั้นนะครับพอจะกินอะไรเนี่ยผู้น้องก็อ้วกออกมาครับดังนั้นเองผู้หมอที่เห็นอาการของน้องแบบนี้เนี่ยก็เลยได้เข้าไปตรวจสอบน้องอย่างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเลือดทั้งความดันจนถึงขั้นการใช้ CT สแกนนะครับเข้าไปสแกนยังช่องท้องของน้องเขาครับและผู้หมอเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในท้องของน้องเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเป็นเงาอะไรก็ไม่รู้จะเป็นเม็ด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 เนี่ยกว่าหลายร้อยเม็ดเลยครับที่เข้าไปอุดตันอยู่ตรงช่วงช่องท้องของน้อง ที่เมื่อเห็นดังนั้นนะครับผู้หมอก็เลยถามไปเลยว่า หนูจ๋าเมื่อช่วงก่อนหนูมาหาหมอเนี่ยหนูได้กินสิ่งอะไรที่เป็นสิ่งแบบย่อยไม่ได้ลงไปหรือเปล่าจ๊ะซึ่งแม่นางหนูนะครับก็ตอบว่า เปล่าค่ะหนูก็กินของที่ย่อยได้หมดนะคะแล้วหนูมีอะไรที่ชอบกินเป็นพิเศษไหมจ๊ะก็ชานมไข่มุกอะค่ะเมื่อสัก 4-5 วันก่อนหนูก็ได้กินชานมไข่มุกก็ไป1แก้วค่ะ1แก้วจริงเหรอหมอถามจริงค่ะแค่1แก้ว แล้วถ้ากิน1แก้วจริงๆเนี่ยทำไมต้องหลบตาหมอด้วยล่ะจ๊ะหมอนะครับก็ได้จ้องหน้าน้องไปซึ่งมีหน้าตาแบบอมทุกข์อย่างยิ่งครับ ที่เมื่อจ้องไปเนี่ยหมอก็รู้เลยครับว่าน้องแกโกหกแต่แกเนี่ยคงไม่กล้าพูดเพราะว่ามีพ่อแม่อยู่ในห้องเลยครับคุณหมอเนี่ยก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยออกไปรอหน้าห้องก่อนที่เมื่อปิดประตูไปเท่านั้นแหละครับน้องหนูก็ได้เปลี่ยนคำให้การใหม่บอกว่าเธอเนี่ยได้ดื่มชานมไปถึง5แก้วในรวดเดียวครับโอ้ my god นี่จะเรียกว่าดื่มลงกระเพาะหรือกดของลงชักโครกเนี่ยทำไมคนอะไรถึงจะได้ดื่มเยอะกันขนาดนี้คือน้องหนูแกนะครับดื่มเยอะมากขนาดที่ว่าท้องของแม่นางเนี่ยไม่สามารถย่อยก้อนไข่มุกได้ทันเลยครับก็ไปอุดตันกันทั้งกระเพาะลำไส้เล็กลงไปถึงไส้ตันก็ตันสมชื่อกันเลยที่ถ้าหากปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เป็นแบบนี้นะครับน้องแกก็อาจจะตายได้ดังนั้นเองแหละครับผู้หมอก็เลยได้รักษาคุณน้องเขาโดยด่วนเลยโดยการให้ยาระบายอย่างหนักแก่ผู้น้องนี้นะครับหลังจากนั้นก็ชี้ไปที่ห้องน้ำแล้วบอกเอ้าอีหนูเอ็งเข้าไปเหลืองในห้องน้ำได้เลยจ้ะ ที่ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะจบไปแล้วนะครับแต่ถ้าว่าภาพ CT สแกนของน้องแกที่มันมีไข่มุกอยู่เต็มช่องท้องเนี่ยมันก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นครับเนื่องจากว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันช่างดูบาดตาบาดใจเหลือเกินใช่ไหมไข่มุกมันลงไปกองในท้องในไส้คนได้เยอะขนาดนี้ด้วยเหรอนั่นแหละครับในเวลาต่อมาไอ้ภาพนี้เนี่ยมันก็เลยได้ถูกแชร์ไปว่อนเน็ตทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งเมืองจีนและเมืองฝรั่งเลยนะครับจนในช่วงนึงเนี่ยมันได้กลายเป็นไวรัลตัวดังครับที่บางคนก็แบบเนี่ยชานมไข่มุกมันเป็นสิ่งอันตรายนะเราอย่าไปกินมันกันเลยถ้ากินเข้าไปแล้วเราอาจจะไส้ตันตายได้จนทำให้บางคนนะครับถึงกับกลัวชานมไข่มุกไม่กล้ากินกันเลยครับแต่ทว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากใครคนไหนที่ฟังเรื่องของแอดแล้วมีต่อมเอ๊ะอยู่เนี่ยเราก็น่าจะมีความสงสัยนิดหนึ่งใช่ไหมครับว่า มันจะเป็นไปได้เหรอฮะที่ไอ้ก้อนไข่มุกนี้เนี่ยมันจะสามารถเข้าไปตันอยู่ในช่องท้องแล้วก็ปรากฏให้เห็นภาพกับพวกเอ็กซเรย์อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าไอ้วัตถุดิบต่างๆที่เขาเอามาทำเป็นก้อนไข่มุกนี้เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่แป้งมันสำปะหลังที่เอามาผสมกลิ่นผสมสีกับผงโกโก้แล้วก็น้ำตาลอีกนิดหน่อยใช่ไหมที่วัตถุดิบดังกล่าวซึ่งแอดได้กล่าวมาแต่ละอันนะครับมันก็ไม่มีชิ้นไหนเลยที่น่าจะมีผลต่อพวกเครื่องรังสีเอ็กซเรย์อะไรแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าว่าพอไปตรวจสอบมานะครับมันกลับเป็นภาพที่จริงฮะไม่ใช่ภาพหลอกซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการสันนิษฐานว่าไอ้นอกจากแป้งมันสำปะหลังแล้วก็ผงโกโก้กับน้ำตาลเนี่ยก้อนไข่มุกที่น้องเขากินไปนะครับมันอาจจะมีการผสมสารเคมีอะไรอยู่หรือเปล่าที่ทำให้มีผลต่อรังสีเอ็กซเรย์นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าข่าวนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่เมืองจีนซึ่งของกินประเทศนี้ต้องบอกเลยว่า สยิมกึ๋ยกันสุดๆฮะถ้ามีสารเคมี X หน่อยนี่เราอาจจะกลายเป็นพวก Powerpuff Girl ไปเลยก็ได้ไม่ใช่แล้วนะฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแต่เอาเป็นว่าน้องสาวคนนั้นนะครับก็ยังโชคดีครับที่เธอได้ถูกรักษาได้ไม่ได้ไปกินสิ่งแปลกปลอมอะไรขั้นสุดยอดอย่างเช่นข่าวต่อมาครับที่มีพวกคนจีนเนี่ยเขาหัวใสมากนำเอาพวกยางรถเก่าๆเนี่ยแหละครับมาทำเป็นตัวไข่มุกในชานมแทนครับซึ่งแบบมันจะทำได้ยังไงแล้วคนที่เคี้ยวไปมันจะไม่รู้สึกเลยเหรอแต่แบบคนจีนพวกนี้เขาต้องใช้ความสร้างสรรค์ปานไหนเนี่ยถึงได้คิดเรื่องพวกนี้อะไรได้นะครับที่ถ้าหากว่าจบคลิปนี้แล้วใครอยากฟังเรื่องของแปลกๆอะไรที่เมืองจีนเขาได้ผลิตขึ้นมานะครับแอดก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันเด้อบอกเลยว่ามันเสด็จหรือว่ามันจะมีข่าวลืออันโด่งดังครั้งหนึ่งครับที่เคยดังมากขนาดที่ทำให้หลากหลายคนนะครับเลิกกินชานมไข่มุกไปตามๆกันแล้วนั่นก็คือข่าวลือที่บอกว่าในตัวไข่มุกหรือว่าน้ำเชื่อมของชานมไข่มุกพวกนี้นะครับพวกเขาเนี่ยได้มีการใส่สารอะไรบางอย่างเข้าไปอยู่ด้วยที่มันจะมีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายๆกับพวกสารหนูพวกนี้เลยนะครับลงไปในชานมแล้วก็ประกาศบอกว่าถ้าหากเราได้กินสารนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งตับอะไรกันก็ได้นะครับที่เมื่อตรวจสอบดูอยู่เนี่ยก็พบว่าในชานมไข่มุกบางที่นะครับมันมีสารชนิดนี้อยู่จริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นปริมาณที่น้อยมากนะครับคือน้อยจนกระทั่งไม่น่าจะเกิดอันตรายอะไรได้กับหนูตัวเล็กๆเลยล่ะนั้นเพื่อนๆวางใจได้นะครับว่าเรายังกินชานมได้อยู่ แต่ถ้าว่ากับเคสต่อมานี่สิครับที่อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปกินสารอะไรที่ผิดแปลกมาเลยนะแต่มันกลับทำให้แม่นางคนนั้นนะครับกลับต้องนอนโคม่าติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลและเราหลายคนเนี่ยก็อาจจะเจออาการนี้ได้นะครับ ถ้าหากเรามีวิธีการกินชานมไข่มุกแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือในช่วงหน้าร้อนของปี 2020 นะครับ มันก็ได้มีแม่หญิงคนหนึ่งฮะแกรู้สึกร้อนแล้วก็อยากจะดับกระหายขึ้นมาด้วยเครื่องดื่มอันหวานเย็นชนิดนี้อีกแล้ว เธอนะครับก็เลยได้ไปสอยชานมไข่มุกมาถึง2แก้วกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ว่ากันว่ามันเยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าแม่นางนะครับก็ไม่หยุดแค่นั้นครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเธอก็ยังกระหายน้ำอยู่ก็เลยไปหยิบน้ำอัดลมเนี่ยมากระซวกเข้าไปในกระเพาะอีกถึง2กระป๋องเต็มๆเลยนะครับที่ถึงแม้ว่าเธอจะดื่มไปจนกระทั่งมีอาการท้องอืดเวียนหัวปานใดเนี่ยแม่นางผู้นี้นะครับก็ยังรู้สึกกระหายน้ำอยู่เลย แล้วเธอก็ดื่มของหวานๆแบบนี้คอมโบเข้าไปอีกจนติดเป็นนิสัยเลยนะครับที่ถึงแม้ว่าทางเพื่อนๆผู้ปกครองจะบอกให้เธอเลิกกินแบบนี้ยังไงเนี่ยแม่นางก็ยังไม่เลิกนะครับเพราะว่าเธอบอกว่า ก็ฉันกระหายน้ำอ่ะพอกินเข้าไปเท่าไหร่มันก็รู้สึกกระหายกระหายมากขึ้นฉันก็เลยต้องดื่มไปต่อทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองจุกเนี่ยเธอก็ยังดื่มต่อไปนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยทางครอบครัวของแม่นางนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ฮะที่ว่าแม่นางเนี่ยเป็นเด็กกำลังโตไงก็แบบสวาปามทุกอย่างที่มีบนโลกแบบไม่เลือกหน้าใช่ไหมร่างกายกำลังจะโตก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง จนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยมันได้ดำเนินมาถึงยังหน้าร้อนของปีดังกล่าวเนี่ยแหละครับที่ก็มีคนไปพบว่าแม่นางสาวผู้นั้นเนี่ยเธอดันนอนล้มฟุบหมดสติอยู่คนเดียวในห้องครับที่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็รออะไรล่ะครับผู้พ่อผู้แม่ที่พบเห็นเนี่ยก็นำตัวเธอส่งยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเลยซึ่งสิ่งแรกที่ผู้หมอต้องทำเลยก็คือนำตัวของเธอนะครับไปส่งเข้าในการตรวจน้ำตาลอย่างเร่งด่วนเลยที่เมื่อผลออกมานะครับก็บอกว่าระดับน้ำตาลในเลือดของเธอเนี่ยมีมากกว่าจุดปลอดภัยถึง 25 เท่าเลยนะครับโอ้ my god 25 เท่าทำไปได้ยังไงเนี่ยที่หลังจากซึ่งชาวบ้านเขาได้ทราบข่าวของเธอออกมานะครับแม่หญิงผู้นี้เนี่ยก็ถึงกับได้รับฉายาในข่าวเลยว่าเป็นแม่สาวชานมครับว่าแต่ว่าไอการดื่มชานมแค่แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราได้คลื่นไส้เวียนหัวจนถึงหมดสติได้เลยหรือมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะเราก็มาฟังกันกับสาเหตุดีกว่าครับซึ่งแอร์ก็ต้องขอบอกว่าไออาการอันนี้นะครับมันอาจจะเกิดกับคนที่ชอบกินหวานแบบไม่ยั้งได้ทุกคนเลยนะฮะ คือเหมือนกับว่าแม่สาวในเรื่องนี้เนี่ยเธอจะมีอาการเป็นเบาหวานอยู่นิดๆนะครับแล้วพอเธอใส่น้ำตาลเข้าไปในร่างกายเยอะๆไม่ว่าจะทั้งจากชานมแล้วก็น้ำอัดลมใช่ไหม มันก็จะทำให้เลือดของเธอเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นกรดครับที่ภาษาทางการแพทย์เขาจะเรียกสั้นๆว่า DKA นะครับหรือว่าภาวะน้ำตาลในเลือดสูงร่วมกับการที่เลือดเป็นกรดนั่นเองคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากินของหวานหรือว่าอะไรที่มันเป็นน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมร่างกายเรานะครับมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสารอินซูลินเนี่ยในการเข้าไปจับเอาน้ำตาลฮะมาทำประโยชน์ต่างๆให้กับร่างกายแต่ถ้าว่าพอเรากินน้ำตาลเยอะเข้านะครับไออินซูลินพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถผลิตออกมาทันจะไปจับน้ำตาลได้ไงร่างกายก็เลยต้องหาอะไรอย่างอื่นมาเพื่อจับน้ำตาลนี้แทนนะครับก็คือเปลี่ยนพวกไขมันอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายนะครับให้มันกลายเป็นคีโตเพื่อไปจับกับพวกน้ำตาลเหล่านี้แหละครับแต่ถ้าหากว่าไอ้คีโตเหล่านี้มันมีในร่างกายเราเยอะมากแล้วก็ เลือดของเรานะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นกรดฮะและนั่นแหละครับพอทั้งร่างกายมีอาการที่เป็นกรดขึ้นมานะมันก็จะเกิดอาการปากแห้งกระหายน้ำปัสสาวะบ่อยซึ่งก็เป็นอาการที่แม่นางสาวคนนั้นเนี่ยได้เจออยู่ประจำเลยนะจำได้ไหมที่เธอบอกว่าเธอเนี่ยมักจะปากแห้งแล้วก็หิวน้ำซึ่งกินน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่หายฮะยังไม่พอครับถ้าหากว่าอาการแบบนี้ยังไม่ได้รักษาและมันรุนแรงขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ป่วยนะครับปวดท้องคลื่นไส้อ่อนเพลียหายใจลำบากมากจนถึงฮากแตกฮากแตกแล้วก็เป็นลมไปได้เลยทีเดียวนะครับดังกรณีที่เธอได้ประสบมาก่อนเอามาถึงโรงพยาบาลนี่แหละครับ ที่ในกรณีของเรื่องนี้นะครับแม่สาวผู้นี้เนี่ยก็ได้มานอนเป็นโคม่าติดเตียงโรงพยาบาลอยู่ถึง5วันเลยทีเดียวครับที่ผู้แพทย์เนี่ยก็ได้ใช้เครื่องช่วยต่างๆไม่ว่าจะเครื่องฟอกไตหรือว่าเครื่องมืออะไรนะครับจนกระทั่งทำให้เธอเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ครับปาฏิหาริย์มากขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ว่ากันว่าหลังจากที่แม่นางคนนี้ได้ฟื้นขึ้นมานะครับเธอก็สามารถเลิกนิสัยในการกินชานมไข่มุกได้เป็นปลิดทิ้งเลยครับคือเอาจริงๆเลิกหมดเลยเพราะว่าเธอคงกลัวละมั้งนั่นแหละครับก็เลยทำให้น้ำหนักของแม่นางนะครับได้ลดลงไปถึง35กิโลกรัมภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ เป็นไงมั่งครับใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าไม่อยากกินชานมแล้วบ้างหรือถ้าหากอยากจะให้เพื่อนๆคนอื่นของเราเนี่ยกินชานมไข่มุกไม่ลงตามนะครับก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ให้เป็นอุทาหรณ์แก่พวกเขาเหล่านั้นได้นะครับผมหรือถ้าหากใครมีเรื่องอะไรจะแนะนำแอดให้เล่าเนี่ยก็สามารถเม้นมาได้พร้อมกับอย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย